โรงเรียนบ้านคลองโป่งตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เขตพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนดินแดง มีนักเรียนทั้งสิ้น 140 คน เป็นชาย 79 คน หญิง 61 คน บุคลากรทั้งสิ้น 14 คน ปัจจุบันนายสมพงษ์ บุตรศรีภูมิ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านคลองโป่งมีการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา เป็น 4 ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงานงบประมาณ ด้านงานบริหารงานทั่วไป และตอบสนองด้านนโยบายและจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง 6 ด้าน ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านคลองโป่งได้พัฒนาหลักสูตรการศึกษาเป็นปัจจุบัน ผู้เรียนมีความพร้อมในการศึกษา มีความสามารถด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนตามมาตรฐานที่หลักสูตรสถานศึกษา ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ระดับปฐมวัย เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับประถมศึกษา โดยผลการประเมินพัฒนาการเด็กชั้นอนุบาล 3 ปีการศึกษา 2565 ทั้งด้านร่างกาย ด้านสังคม ด้านอารมณ์และจิตใจ และด้านสติปัญญาอยู่ในระดับดี ร้อยละ 91.91 81.82 และ 100 ตามลำดับ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผลสัมฤทธิ์แต่ละวิชา วิชาผ่านร้อยละ 70 ขึ้นไป คะแนนเฉลี่ยแต่ละห้องไม่น้อยกว่าร้อยละ 68.98 และผลรวมเฉลี่ยทั้งโรงเรียนร้อยละ 90.38 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ นโยบายการพัฒนาการอ่านของนักเรียน โรงเรียนบ้านคลองโป่งมีการส่งเสริมการพัฒนาการอ่านและการเขียน โดยมีการสอนซ่อมเสริมและใช้แบบฝึกทักษะการอ่านออกเขียนได้ในการพัฒนา นโยบายการส่งเสริมการเข้ารับการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนให้เข้าสอบทุกคน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเสียง ร้อยละ 98.37 อ่านรู้เรื่อง ร้อยละ 97.62 รวมทั้งสองสมรรถนะ 98.0 ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และสูงกว่าระดับประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 อ่านออกเขียนได้และมีความสามารถในการคิดคำนวณ มีผลการทดสอบ NT ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้านภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 59.28 ด้านคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 61.42 ซึ่งวิชาคณิตศาสตร์มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และสูงกว่าระดับประเทศ ค่าเฉลี่ยรวม 60.35 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง และอ่านคำยากได้ มีผลการทดสอบโอเน็ต ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานทั้ง 4 วิชา มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ มีคะแนนรวมเฉลี่ย 54.49 ซึ่งสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ระดับสังกัดสพฐ และสูงกว่าระดับประเทศติดต่อกัน 7 ปีซ้อน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 ถึงปีการศึกษา 2565 และนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์และวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษา การจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น การจัดกิจกรรมทำนา ปลูกผัก ทำปุ๋ย เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ การแปรรูปอาหาร การทำน้ำยาล้างจาน จนเกิดกลุ่มยุวเกษตรกร ได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมการเกษตรระดับเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึง 3 รางวัล มีการทดสอบดัชนีมวลกาย ผู้เรียนมีสัมมาคารวะ มนุษยสัมพันธ์ดี สุขภาพจิตดี มีการปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน มีการปฏิบัติตามนโยบายการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งสื่อทำมือและสื่อดิจิทัล การปฏิบัติตามนโยบายการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม เช่น การจัดกิจกรรมสวดมนต์ กิจกรรมอบรมจริยธรรม การปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา งานปริวาสกรรม และมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice นำผลการสอนมาทำวิจัยเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านที่ 1 ด้านครู สถานศึกษามีการส่งเสริมวินัย คุณธรรมและจริยธรรมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนการพัฒนาตนเองเพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา มีการวางอัตรากำลังที่เหมาะสม ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหาร ครู นักเรียนได้รับรางวัลระดับต่างๆ ผู้บริหารมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice ในการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการ มีการเยี่ยมชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตามนโยบายระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ยุวเกษตรกร จากกรมส่งเสริมการเกษตรระดับเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1. ประเภทเกษตรกรดีเด่น สาขาสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร อันดับ 3 เด็กหญิงปิญชาพลอาสา 2. ประเภทบุคลากรทางการเกษตรดีเด่น สาขาที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร อันดับ 2 นายพีรวัฒน์โพทับไทย 3. ประเภทสถาบันเกษตรดีเด่น สาขากลุ่มยุวเกษตรกร ระดับ 2 โรงเรียนบ้านคลองโป่ง การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ปีงบประมาณ 2565 ได้ระดับ AA ด้านงบประมาณ ด้านที่ 1 ด้านการเงิน การบัญชีและพัสดุ สถานศึกษามีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ การจัดซื้อวัสดุที่จำเป็นต่อการศึกษา การควบคุม การรายงาน การจัดทำบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน และมีการตรวจสอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 3 ด้านงบประมาณ สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 3-5 ปี มีโครงการ กิจกรรม และการใช้งบประมาณสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของโครงการ และมีรายงานผลการดำเนินงานประจำปี สถานศึกษามีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านบริหารงานทั่วไป ด้านที่ 1 บริหารยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาจัดสถานที่ สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนได้ปลอดภัย และเอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center โรงเรียนมีระบบสุขาภิบาลที่ดี มีห้องเรียนที่สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย ด้านที่ 2 คุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน สถานศึกษามีการประกาศเจตนารมณ์สุจริตและนโยบาย No Gift Policy ไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต การรณรงค์การต่อต้านทุจริต การป้องกันยาเสพติด สถานศึกษามีการขับเคลื่อนจริยธรรม ด้านที่ 3 ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและการสร้างเครือข่าย เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วม เช่น การประชุมผู้ปกครอง การศึกษาดูงานจากสถาบันศึกษาภายนอก การร่วมมือกับเครือข่ายสุพรรณนิมิตร สถานีตำรวจ วัด ชุมชน กลุ่มเครือข่ายโรงเรียน สถานศึกษาให้ขวัญกำลังใจยกย่อง เชิดชูเกียรติผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา ด้านที่ 4 ใช้ ICT สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สถานศึกษาจัดให้มีระบบอินเทอร์เน็ต สื่อและเทคโนโลยี เช่น โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ในห้องเรียนพร้อมใช้งาน บุคลากรทางการศึกษาสามารถประยุกต์ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการดำเนินงาน จัดการเรียนการสอน พัฒนาเว็บไซต์ และสื่อโซเชียลมีเดีย เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง